ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่แต่หอยจำบนนอนอยู่างบนนี้เนาะที่นี้มันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเนะาะแล้ก็ใบยักนอนเนะาะหอยสะไปซอกตื่นเนะเาะพวกเขตนี้จะเป็นเขตที่ป่าใหญ่ที่สุดนะเขตนี้ ต้นไม้ตัวนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะถึกไฟเผาเนาะข้าวจร้างท่พักเนาะอยู่บนต้นไม้ตัวนี้เพราะว่าสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเราปะทอกะเกอข้าเจ้าเนาะข้ามานอนปลายเนาะข้าต้องนอนอยู่แมว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ตัวนี้เนาะก็ย่านไปเดียวก็มีเสือเนาะข้าต้องเหตุนะเป็นหัวเนาะขาวยาสร้างที่พัก อยู่นี่นะนอนอยู่นี่้าะเจ้าจะนอนอยู่นี่นะไม่น,นี่ฝนก็สิตกแล้ว ที่พักของเราก็เรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะเฮยสิาพาไปเบิ่งข้างในเนาะนี่ข้างในเนาะประตูจะอยู่น้าหลังนี้เขาสิขึ้นเลยนี้ไปตรงได้ขึ้นไปนะนประมาณนี้ก็คือว่าเขานอนก็ ที่ว่าปลอกไผ่เนาะเหี้ยเ้าจะเสียนะดังไฟแล้วว่าก่อไฟเนาะก่อไฟอยู่บนนี้เราเอาสิไปหาของกินเนาะปลาแห้งแหลงแบบนี้มันอาจารย์บอกมีของกินเนาะแต่มีบางอย่างเนาะที่เขาซ้องหาก,กินได้เมื่อเราก่กอไฟแล้วเขาสิไปหาของกินเนาะไปหาของกินเนาะ ปลาแบบนี้มันหาของกินยากนะปลาที่แห้งแล้งน,นี่ผักตัวนี้เนะเอาสิเก็บไปกินนะอันนี้เนะเอาสิเก็บไปหมกกินนปลาตัวนี้การจะมีแต่ผักแบบนี้แหละตัวนี้ก็ถื่ว่า อาหาร ào, เฮ่าเซฟนะนี่ครับจะไปหมกกินนะแล้วดังไฟแล้วนะ นี่จำบกอนอาผักให้ออกกลิ่นนะกินแบ๊บง่ายๆเนาะ <laughs> โอเคอาหารเขาเมื่อนี้เนาะอยอนนี้ก็ไกล้ซมืดแล้วเนาะก็ประมาณาโมงแรงนะพอกินได้อยู่เนาะ ป่าแบบนี้มันหาของกินยากนะน้ำก็บม่มนะีเนาะแล้วฝนก็บ่ตกเนานะหาน้ำกินยากนะสงสัยเขาจะไปหาไม้ไผนะ่เนาะมีไม้ไผ่แล้วก็มีต้นกล้วยเนาะเขาก็หาน้ำกินได้เนาะ แซ่บเอาตัวรอบหยุดปลานี้ถ้าว่าเขาได้กินผักแบบนี้ก็ถือว่าเมื่อนั้นเขาโชคดีเนะาะหากองกินง่ายเนาะะจะไม่ไม่หมดเน,นี่ยผักตัวนี้ก็กิกนได้เนาะ มีก้อนหินนะตัวนี้เราจะด,ดังไฟตัวนี้แล้วเราซ้น,นอนตอนกลางคืนแล้วมันจึงบอ่อน้านะ ก็ประมาณนี้นะไปก็กอดไปชน่ิหนึ่งก็สินอนแบ้นี่ไปลมหมดหมดือเห็ดเบ้นี้มันป้องกันได้เนาะเพราะว่าตะกี้แต่ก่อนนี้เขาไปนอนอยู่ป้าในหอ,องอะนะเห็ดหัวตรงนี้เนาะให้มันนักเนะ พื่ออนาบ่ให้เพิ่นั้นเข้ามาได้เนาะ